กราบสวัสดี FC ช่วงบ่ายนะคะ บ่ายวันนี้นะคะ ก็พายุเข้าค่ะนะคะ วันนี้ท้องฟ้ามืดมัวนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะ ตอนนี้นะฝนก็เริ่มตกอีกแล้วนะคะ แต่พ่อบ้านเรายังตัดหญ้าอยู่เลยนะ FC เราจะตัดให้โล่งเตียนจะถึงบ้านหลังสีเขียวเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะนะคะไหนๆก็หยุดแล้วนะคะ มองไปที่ใดก็มีแต่ฝนนะคะ วันนี้เรียนอยู่นู่นนะคะ อยู่นู่นทันทีเดียว โอ้นะ จันฟอนไม่ต้องไป ไม่ต้องไปหาพ่อจัน มาเร็วกลับมาไม่ต้องไป เข้าบ้านเข้าบ้านฝนตก เข้าบ้าน เรียกให้มาในร่มก็ไม่เข้านะคะดีๆนะคะ ไปถอยถอยถอย เร็ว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  ตอนนี้ดีๆก็ตัด ข้างหน้านะบ่พอน ตัดข้างหน้านะบ่ ตัดข้างหน้านั่นดี ดีๆก็ตัดหมดเลยนะคะด้านหน้านะคะด้านหลังนะคะ ตัดเลยตัดเลยนะคะตัดให้โล่งเลยนะคะบ้านจะได้ไม่ดูไม่น่ากลัวเนาะนะคะ เป็นที่สำคัญนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ เราก็จะแกงหน่อไม้กันนะคะ FC ตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศหนาวๆเย็นๆหนาวๆสีฝนตกลิ้นๆเนาะนะคะแกงหน่อไม้นะคะ โซนฮ้อนๆก็กรอกนะคะ ลงมาแล้วค่ะดีๆลงมาแล้วนะคะ โล่งนะคะ ต้นไม้ของเรา ฮะฮะ อะไร อะไร อย่าหาเรื่องนะ โล่งหมดแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ถ้าป่ามันออกนี่ยิ่งจะโล่ง พี่โผคือบอกเครื่องตัญญาลงมา คือบอกเครื่องลงมา ฝนตกแรงนะคะ
โอ้นะครับผมตอนนี้ กองทัพมาครับมาเป็นกองทัพครับผม ใครมาเยี่ยมนะครับผมนิกกี้นะครับ โอ้โห โอ้ มานี่ดู แม่ทายก่อน โอ้ตอนนี้นิกกี้พาพวกมานะครับผมโอ้ มันก็สิมาเล่นแล้วเนาะ มาหาแลนเล่นแล้วเนาะโอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว พาพวกไปแล้วครับผมนิกกี้นะครับ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าอยู่ตรงด้านหน้านะครับผมถนนเนาะนะครับ รถส้นตายเลยนิกกี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ไปหาเลาะหุ่นอ่ะ คือกล้าวะ โอ้หุ่นอ่ะมีแต่ปลาตัวยังไงครับผม FC ครับ คุณนิกกี้นำทีมโดยนิกกี้นะครับผมไปแล้วนะครับ ไปบ้างดู พูดแล่นกูดุยกูดุยกูดุยพูดแล้วครับผม ส่วนพี่ๆก็อยู่ด้านนี้นะครับผมหุ่นกลางกันโฮมไทยคลิปอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวดีได้ทำงานต่อนะครับเดี๋ยวตัดหญ้า นะครับ อันนี้ตัดหญ้าให้รัฐบาลด้วยนะครับผม FC นะครับต้องจกงบมาแล้วนะครับผมเนี่ยรัฐบาลเนี่ยครับ อันนี้อุตส่าห์ลงทุนเอา งบส่วนตัวเลยนะครับผม FC นะครับตัดหญ้าให้ทางหลวงชนบทเนาะ เพราะว่ามันรกหน้าบ้านเราเนาะนะครับผมเราก็ต้องตัดนะครับผมถนนมันก็จะดูสวยงามนะครับถ้าเราตัดหญ้านะครับถนนทุกเส้นทุกสายนะครับผมถ้าเราทำให้มันสะอาดสะอ้านนะครับมันก็จะสวยงามนะครับผม FC แค่ขับรถไปนี่ก็มันก็จะโอ้ดูแบบ สวยงามแล้วนะครับผมขับไปมันก็น่ามองแล้วนะครับผมส่วนอัน ถนนทุกเส้นทุกสายของประเทศเราเนาะนะครับ นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ พวนเบิ่งงามปานหยังนะครับผม FC นะครับ อันนี้ก็เป็นถนนเส้นทางหลวงชนบทนะครับผม ระหว่างจำปาดงนะครับผม กับอย่างก็บ้านน้ำเที่ยงนะครับ ออกไปนี่ก็จะเป็นบ้านม่วงนะครับ เป็นบ้านม่วง ออกไปสกลนคร เอ้ย บ่แม่นนะครับ คำตากล้า บ่ผิด สกลนครคือกันละนะครับ <laughs> นะครับ ส่วนบ้านของเรานะครับผม มีสองหลังนะครับ ความแล้วนะครับผม แต่ว่ารอฝนนี่แหละนะครับผม ดีเดย์ยังไม่เทนะครับผม ด้านหลังนะครับ จะเป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับผม แล้วก็ด้านหน้านะครับ เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งตรงนี้นะครับผม บ้านหลังใหญ่มันนี่เลยนะครับผม แต่เป็นคนละสีนะครับ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม แล้วแล้วเนาะนะครับผม คันนั้นรัฐบาลเพิ่นฮู้จักเฮ็ดจังซี่นะครับผม มันสวยมากเลยนะครับ ถนนเจ้าเบิ่งได้ สิบอก บ่ งามบ่ <laughs> นะครับผม สวยนะ นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม ทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปนะครับผม ช่องมุกตาพาเพลินนะครับ ฝากกดติดตามช่องมุกตาพาเพลินด้วยจ้า สวัสดีครับ